คนทั้งมากมายเป็นหมื่นล้านคนแต่เพราะอะไรที่เราสองคน ถึงได้มาพบกัน ถึงได้มารักกัน ในทุกวันมีสิบสี่ชั่วโมงแสนล้านนาทีที่มันเลยหมุนไป แค่วินาทีเดียว แค่เพียงฉันได้พบเธอ เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง แต่เธอใช่เรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ ว่าเพราะอะไรจะเหตุผลใด
ครับก็
วันนี้ไม่มีสิ่งใดสำคัญ
โชคดีครับโชคดีที่เป็นบาสครับก็ยังบอกอยู่ถึงทุกวันนี้ที่โชคดีมากๆนะครับเพราะว่า
เท่านั้นก็เพียงพอ
การหา partner ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ
ไม่ไกลไม่ว่าเกิดอะไร
เอาแค่เวลาคุณไปทำงานเนี้ยคุณเจอเพื่อนร่วมงานที่
เพราะฉันรู้
มันลงล็อกกันมันเหมือนคุณมากมันสามารถไปนู่นไปนี่กับคุณได้ใช้ไลฟ์สไตล์เดียวกับคุณได้สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคุณได้เนี่ย
เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า
มันหายากมาก แต่ผม เจอแล้ว
แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่เคย
เป็นคนไม่ร้องเพลงเป็นคนที่แบบว่าไม่มั่นใจกับการร้องเพลง
อ่าพี่เล็กไม่ค่อยร้องเพลง
และแบบว่าวันหนึ่งที่ต้องขึ้นคอนเสิร์ตเขาอะ
จนวัน
โหใจมันบึบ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 แล้วมันแบบมันจะเป็นลม
ผมบอกว่าพี่ทำได้ ผมอยู่กับพี่ เสมอพี่ไม่มั่นใจอะไรพี่มองหน้าผม พี่มองตาผมแล้ว ผมจะ มองพี่ผมจะอยู่กับพี่ผมโฟกัสพี่ ผมอยู่ข้างๆพี่ตอนเนี้ย พี่ไม่ต้องห่วงอะไรเลยผมผมไม่ทำให้พี่ เสียหรือหรือแย่แน่นอน
คือคือมีน้องอยู่อ่ะเลยไม่กลัวนึกออกไหมคือมีบาสอยู่มีบาสที่ร้องด้วยอ่ะคือไม่กลัวเลยเลย คือน่ารักมากโชคดีมากๆเลยที่เจอแบบว่าเจอเจอคนอย่างนี้แบบเจอคนอย่างเงี้ยในชีวิตอ่ะ
เข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ
คือเขาบอกว่าเลขหกจะเป็นเลขที่แบบนำโชคให้กับผมอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเราดันดูคนเดียวกับพี่แม็กเขาก็บอกพี่แม็กเหมือนกันว่า อ่าคนที่ทำงานด้วยจะมีชื่อบอใบไม้กับสอเสือนะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็บอกว่าเลขหกเป็นเลขปัง ใช่เขาบอกพี่แม็กก่อน เพราะว่าเขาเพราะว่าพี่แม็กไปเจอมาก่อนครับ แล้วผมผมมาเจออีกประมาณเป็นเดือนน่ะมาเจอ แล้วเขาบอกเฮ้ยทำไมดวงเหมือนตรงกับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทักเลย
สิ่งที่ฉันหวัง
ก็น่าจะดวงสมพงษ์เลยตอนนี้
สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอยเกือบจะฝัน ไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไรจะพบคนผู้นั้น
ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดี อยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจ จะพบในไม่ช้า
อาจบางที ในเมืองกว้างใหญ่
หมอกและควันช่วยกันพรางตา
มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา
ตึกระฟ้าคอยบัง เราอยู่ แต่
พี่คือสิ่งที่ดีที่สุด
ก็
ที่ผมได้รับมา
หา กัน
ในปีที่ผ่านมาในชีวิต
เจอ
ขอบคุณไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร
ไหน
เวลาไหนก็ดูแลเราเสมอในทุกๆเวลาผมดีใจที่ผมได้เจอพี่ครับ
รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใคร สักคนข้างกายเกิดมาเพื่
หาใครคนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
คือตอนนี้สำหรับผมก็ได้มีพี่แม็กมาเป็น partner เป็นคู่ที่ดีมากๆ ก็ความฝันของผมก็อยากจะให้คู่ของเราเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขไปอีก ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน แต่ก็อยากจะทำให้ทุกคนที่มาติดตามเราแล้วก็ support เราก็มีความสุขไปกับเรา
ใช่เหมือนเขาเป๊ะเลยครับผมคืออยากอยู่เป็นความสุขให้ทุกคน แล้วก็อยากอยากให้ทุกคนเป็นความสุขของเรา คือทุกอย่างแบบว่าอยาก ถ้าเกิดอะไรร่วมกันสักชิ้นหนึ่งคืออยู่ด้วยกันเป็นนานๆนี่แหละ
ใช่ชีวิตนี้คือแบบไม่คิดว่าแบบตัวเองเนี่ยคนคนอย่างผมเนี่ยจะทำให้ใครสักคนมีความสุขได้ แต่วันนี้มีโอกาสที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขได้แล้วก็อยากจะทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีครับพวกเรา ตึกระฟ้าคอยบังเราอยู่ แต่เราก็หากันจนเจอ นานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึกไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหาใครคนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
และแน่นอนค่ะนี่คือความรักนะคะที่ซิโค้ดนะคะมอบให้กับพวกคุณทั้งสองคนนะคะทั้งแม็กกี้และบาสเลยนะคะ
เอาจริงๆ ไม่ได้อยากร้องไห้หรอกครับแต่ว่า มันเป็นผมว่ามันเป็นความสุขข้างใน เวลาที่ถูกรัก เวลาที่มีคน support แล้วก็ เวลาที่ได้เจอกันทุกครั้งผม มันเป็น ทุกครั้งเลยครับที่ เรามองไปที่โปรเจกต์เมื่อไหร่เราก็จะ เป็นอย่างนี้ตลอด แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าพวกเราไม่ได้เสียใจนะครับ พวกเรา happy แล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็ มันคงเป็นน้ำตาแห่งความสุขที่มันห้ามไม่ได้เลยที่มัน จะไหลออกมาครับ ก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่า ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่ทำให้ชีวิต พวกเรามีค่าขึ้นได้รับความรักแบบเต็มอิ่ม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
และขอเสียงปรบมือกับน้องบาสด้วยค่ะ พี่แม็กกี้ค่ะ
ครับก็ อย่างที่บาสบอกเลยครับว่า มันเป็นน้ำตาแห่งความสุข มันเป็นน้ำตาที่ ที่ยิ้มแล้วจะร้องไห้ออกมา ตอนเด็กผมเคยคิดว่า ผมอยากสร้างรอยยิ้มให้กับใครหลายๆคน ทุกวันนี้ผมก็ ยังมีความคิดนั้นอยู่ ผมอาจจะสร้างรอยยิ้มให้คนไม่มากก็น้อย มีทั้งรอยยิ้มมีทั้งความสุขนะครับ และขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ ทำให้แม็กกี้กับบาสมายืนในจุดๆนี้ ที่ทุกคน ที่พวกเราได้รักทุกคน ยังไม่มีเหตุผลอะไรเลย แม็กเคยพูดกับตัวเองไว้ครับว่า แม็กเกิดมามีแค่หน้าที่ทำให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้ม ถ้าเกิดใครที่ อยู่กับแม็กหรือติดตามแม็กหรืออยู่กับพวกเราแล้วไม่มีความสุข สามารถออกไปได้เลย แต่ขอให้ออกไปด้วยความทรงจำที่แสนสุขนะครับ งั้นก็อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
และขอเสียงปรบมือกับแม็กกี้บาร์ด้วยนะคะ เอาละค่ะแน่นอนนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ นี่แหละ